เจ้าของฟาร์มสเตย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเขาใช้ความรู้จากการเป็นแม่ค้าขนมด้วยเนี่ยนำเอาลำไยสดนะครับมาเป็นส่วนผสมทำวุ้นลำไยเพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยแล้วก็ส่งเสริมสินค้าผลไม้ช่วยเกษตรกรไทยครับ ลำไยสดผลใหญ่นำมาคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็เตรียมไว้ไปทำวุ้นกะทิลำไยเพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยครับหลังจากที่ปลอกเปลือกลำไยแล้วก็คว้านเมล็ดออกแล้วก็ทำวุ้นกะทิแล้วก็นำวุ้นนะครับพอวุ้นกะทิได้ที่ก็ตวงหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ในแม่พิมพ์นะครับแล้วก็นำลำไยใส่ไว้ตรงกลางหนึ่งแม่พิมพ์ต่อหนึ่งผลนะครับนำวุ้นใสใส่ด้านบนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็รอให้วุ้นแข็งตัวด้วยความเย็นก็จะได้วุ้นกะทิลำไยที่ไม่ใส่สารวัตถุกันเสียครับหวานลำไยอร่อยเต็มคำ นางสาวพมรศรีแขวงถลางอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นเจ้าของหัววังฟาร์มสเตย์เล่าให้ฟังว่าที่คิดทำวุ้นลำไยในช่วงนี้ครับเพราะว่ามีเพื่อนเป็นชาวสวนทำอยู่ที่ภาคเหนือครับบอกว่าผลผลิตมันเยอะครับแต่ว่าราคาเนี่ยตกก็เลยไม่คุ้มกับค่าจ้างเก็บลำไยจึงทำวุ้นลำไยขึ้นมาเพราะว่าในพื้นที่เองก็หากินได้ยากครับเลยซื้อลำไยที่แม่ค้านำมาขายปลีกในพื้นที่เพราะว่าจะได้เลือกผลที่สวยแล้วก็มั่นใจได้ว่ายังสดนะครับเอามาทำวุ้นลำไยเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยแล้วก็ส่งเสริมการกินลำไยครับช่วยชาวสวนลำไยในภาคเหนือไปด้วยครับ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าลำไยช่วงนี้ราคามันถูกมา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 ก เราก็เลยอยากจะเพิ่มมูลค่า ก็เข้าไปดูใน Google น่ะค่ะ เข้าไปดูในยูทูบอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เลยเห็นว่าเป็นอ่า ลำไยวุ้น วุ้นลำไย เราก็เลยลองทำดู เฮ้ย มันอร่อย เพราะปกติแถบเนี้ยจะหากินยากมากค่ะ
ก็เลยลองทำตรงนี้เป็น
ใช่ค่ะ มันน่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชาวสวนลำไยได้ แล้วก็ แล้วก็ หรือเป็นแม่ค้าขนมอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าทำโดยที่ลำไยราคาไม่ได้แพงมาก มันก็น่าจะเป็นการเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเมนู แล้วก็ตัวราคาได้ดีกว่าวุ้นเปล่า ๆ ค่ะ
วิดีโอนะครับ ยิ้มเยอะๆครับ
วุ้นลำไยที่ผลิตตอนนี้ส่งขายในชุมชนใกล้ๆบ้านนะครับหรือว่าใครอยากสั่งทำหรือว่าเรียนรู้ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่หัววังฟาร์มสเตย์ใกล้กับโรงเรียนวัดอัมพารามตำบลคลองไทรอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในฟาร์มสเตย์ที่เรียกว่าเป็นเครือข่ายต้นกล้าคืนถิ่นนะครับสามารถไปกางเต็นท์พักแรมชมธรรมชาติในฟาร์มสเตย์กันได้ด้วยครับ